กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม Brawl stars และแน่นอนว่าเราอยู่กับ มีน่านั่นเองนะครับขึ้น 1,000 ถ้วยนะ ไว้เจอกันในคลิปละกันนะครับผมไป ซึ่งแน่นอนว่าใช้เวลาอัดคลิปเนี่ยค่อนข้างที่จะนานเล่นค่อนข้างที่จะนานเลยนะครับ เล่นจนแบตหมดไป2รอบอ่ะ แบตต้องชาร์จ2รอบเลยอ่ะครับผม บอกเลยค่อนข้างที่จะ เอาตรงๆเล่นสนุกนะ การเล่นตัวของมีน่าเนี่ยถ้าทำเมื่อไหร่เนี่ยผมบอกเลยว่า เครื่องติดจรวดอ่ะ บอกเลยเอาเรื่องเอาราวชิบหาย โหดมากนั่นเองนะครับคุณผู้ชม ถ้าใครที่ สนใจนะ ผมบอกเลยว่าตัวนี้ไม่ควรพลาดจริงๆ แน่นอน สิ่งสำคัญนะครับ ที่เราควรจะมีอย่างแรกเลยนะ เล่นตัวธรรมดาดีกว่า เพราะว่าตัวธรรมดาเอฟเฟกต์แม่งเหมือนเท่กว่าไอ้พวกตัวไอ้สีพวกนี้อีกนะไอ้ย้อมแมวย้อมหมาเนี่ยไร้สาระชิบหาย ปัญญาอ่อนด้วย เอฟเฟกต์การโจมตีของมีน่าสี น้ำเงินเนี่ยผมบอกเลยว่า ค่อนข้างที่จะ ท่าแรกอะท่าโจมตีครั้งแรกเนี่ยผมรู้สึกว่า มันเหมือน รองเท้าเอ้ยไม่มันเหมือนเท้าที่มีแต่กระดูกอะ <laughs> ไม่มีอะไรเลยไม่น่าสนใจด้วย แล้วก็ skin เนี่ยก็คล้ายๆกันด้วย คือย้อมแมวย้อมหมา <laughs> นั่นแหละ ชอบแค่ท่าไม้ตายอย่างเดียวนะครับผมอะ ชอบแค่ท่าไม้ตายของไอ้นี่อย่างเดียว ส่วนร่างอื่นเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่แย่นะ ร่างธรรมดาของเขาอะ ก่อนจะไปโจมตีคนอื่นเนี่ยผมขอแนะนำว่าให้คุณเนี่ยเก็บ stack ให้ครบ3อันก่อนนะครับค่อยเข้าจู่โจมนะ ผมบอกเลยว่าถ้า stack ไม่ครบ3อันเนี่ย damage แม่งจะไม่สุดเลยนั่นเองนะครับ คือแบบโจมตีปุ๊บ1ครั้ง1,000กว่า2ครั้ง 2,000 กว่า นะพอได้เท่านั้นแหละไม่มี damage ที่ 3 นั่นเองนะพอไม่มี damage ที่ 3 ปุ๊บเนี่ยผมบอกเลยว่ามันจะไปเริ่ม stack เริ่มใหม่เลยนั่นเองนะครับก็คือจะวนมาที่ 1 ใหม่อีกครั้งนั่นเองนะครับ อย่าทำแบบนั้นเด็ดขาดเพราะว่ามันจะพลาดนั่นเองนะ ดูจังหวะนี้ครับ 1 2 3 บึ้ม เป็นไงโหดไหม นะ โหดมากนั่นเองนะครับ
Pode pá, I'll be back.
เหลือเพื่อนของเรานะครับ โอเคปับปับเรียบร้อยแตกไป สวยงามครับ
Din Din Dog, o rap é o som.
1 2 3 ไม่แตกนะ 5,000 เลย 1 2 3 ไม่โดนนะมันหลบ เอาใหม่ 1 2 3อีไม่โดนเลยโอ้โอ้ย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 โดนทุกอย่างเลยกูเกือบตาย โอ้เรียบร้อยไอ้เหี้ย แม่งทรงแบบนี้ไม่น่ารอดตั้งแต่แรกแล้ว โอเคเหลือเพื่อนของเรานะครับ ปึกปึกปึกไม่แตก 2 1 2 เห็นว่าคุณผู้ชม damage มันไม่สุดนั่นเองนะครับถ้าไม่มี3 stack นะ 1 2 3 นี่3 stack เอฟเฟกต์ของตัวเนี้ยมันไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นั่นเองนะครับ ผมชอบตัวธรรมดาที่มีเอฟเฟกต์แบบธรรมดามากกว่านั่นเองนะ อย่างเช่นอันแรกเป็นรองเท้าใช่ไหมนั่นแหละดีกว่า
Respeito é pra quem tem. Tá tirando? <laughs> Thought you were serious. That all you got? Save me a spot. I'll be back. I'm breaking records and bodies. Mess up my rhythm, I will mess up your life.
Pode rir, mas não desacredita. Pode pá, I'll be back.
โอ้โห ไอสัตว์ แม่งอย่างโง่เลยเฮีย skill ไม่โดนด้วย การโจมตีปัญญาอ่อนชี้ไม่โดนเลย อย่าจำคุณผู้ชม <laughs> กากเกิน โอเคสวย เป็นเพื่อนของเรานะครับที่สามารถเก็บไปได้นะ
Jungle, alive, ready to rock.
ในจังหวะนี้ เดี๋ยวผมขอเก็บสายฟ้าเพื่อความอยู่รอด ใจเย็นลูกพี่ ใจเย็น โอ้โห ไอ้ห่า
I'll be
แม่งเอ้ย เหลือเพื่อนของเรานะครับที่มีสายฟ้าอยู่ 9 อัน และจังหวะนี้ว่ายังไง รอครับ โดดเข้ามาแล้วจังหวะนี้ก็โดดเก็บไป สวยงามครับ เป็นเพื่อนของเราที่เก็บไปได้ แล้วยังไงต่อ บับ
Só mais uma roda! Bora ver quem cai primeiro!
โอเค เรียบร้อย มา one on one กับกูมา 1 2 ติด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  เรียบร้อย damage ที่2แรงนะคุณผู้ชม เห็นบ้างเมื่อกี้ damage แรกจะธรรมดานั่นเองนะครับ damage ที่2เนี่ยเหมือนมันคูณ2หรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่า
Outro dia.
ไม่แรงขึ้นนะเอาง่ายๆมันแรงขึ้น แล้วก็ damage สุดท้าย damage ที่3คือแรงมากนั่นเองนะครับ ผมว่ามีความเป็นไปได้สูงที่จะโดน nerf แล้วตัวเนี้ย <coughs> รีบเล่นให้เสร็จนะ เพราะว่า damage มันค่อนข้างสูง เก็บถ้วยค่อนข้างง่ายนั่นเองนะครับ ถ้าเล่นเป็นนะ ผมได้ทำการเปลี่ยน skin เป็น skin สีม่วงแล้วนะครับคุณผู้ชมนะ ซึ่งมันก็
Pode vir, mas não desacredita, não.
เอฟเฟกต์เหมือนเดิมแต่รูปร่างใช้ได้นั่นเองนะครับ ผมค่อนข้างที่จะชอบรูปร่างนะ แต่ว่าทางด้านเอฟเฟกต์เนี่ยไม่ค่อยถูกใจผมสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับ เรียกได้เลยว่า skin ธรรมดาเนี่ยมันสวยกว่านั่นเองนะ เอฟเฟกต์ของ skin ธรรมดานะ พูดตามตรง
Ai, oh, nessa parada. De favorável.
Din, din, dom, o rap é o som. Pode rir, mas não desacredita. Mess up my rhythm, I mess up them. Hey, save your spot. I'll be back. Stay sharp, warrior.
<laughs> รู้สึกดี จริงๆ เพื่อนแบกจัดๆเลยเกมนี้
Chin up, world's watching.
แหม <laughs> มันเก็บหมดไม่สนเหี้ยอะไรเลย
É nóis que tá.
<laughs>
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy.
โอ้
Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I
โอ้หนาวอ่ะเหี้ย
just to feed me.
แม่งเอ้ยพัดลมแม่งขนาดเปิดเบอร์ 1 นะเนี่ย <laughs> แต่เล่นกูสั่นเลย
Batida!
<laughs> เป็นไปได้ไงหรือจะเป็นไข้วะเนี่ย
Take into your hands a plan your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability.
1 2 3
Convincingly, put in the fucking hours it takes to get some power. Don't be fucking sour,
1 2 3 ไม่ถึงนะ 1
and fuck all the doubters, they're just fucking downers.
เวลาเล่นก็เก็บ stack ให้ครบนะครับคุณผู้ชม
É isso mesmo, tá ligado?
เพราะว่ามันจะโหดมากนะเนี่ยนะ เรียบร้อย สวยงามครับ เป็นเพื่อนของเรานะครับ เก็บไปได้ โอ้เต็มเลยเหี้ยแถวนี้ มาทำซากอะไรเยอะแยะวะเนี่ย เฮ้ย
That all you got?
โอ้โห ไม่รอดนะ แต่เป็นเพื่อนของเรานะครับที่เก็บงานไปได้นะครับ สวยๆ โอเค รอผมเกิดต่อ 1 2 เรียบร้อย สวยงามครับ 1 2
Nada como um dia após o outro dia.
เกะกะไอ้เหี้ย 1 2 3 ไม่โดน เอาละครับเพื่อนของเราโดดไปแล้วครับเรียบร้อยนะครับเป็นเพื่อนของเราที่เก็บไปได้และจังหวะนี้เรียบร้อยก็เป็นเพื่อนของเรานะครับที่เก็บไปได้เช่นเดียวกันนะ ซึ่งก็บอกเลยว่า มึงกูมาทำเหี้ยอะไรมาเป็นเหยื่อล่อหรือไงวะ <laughs> โอ้ โอ้ยโอ้โอ้เออ ได้โชว์อยู่ครับแต่ก็ได้แค่โชว์ครับได้ล่วงด้วย
Don't make me get
1 2 3แรงมาก
I own essa parada.
1 2
Mas não desacredita.
2 ครั้งพอ โอ้ยดง ดง 1 2 สุ่ม ช็อตนี้ <laughs> อย่าจำคุณผู้ชม <laughs> แม่งช็อตทุเรศมากไอ้เหี้ยไม่โดนสัก skill เลยโดนแค่ถ้าไม่ตายโดนทำเชี่ยอะไรก็ไม่รู้ตัวแรกก็ไม่โดนนะโอ้โห กูจะรั่วแม่ง โอ้โหมีตัวเก็บงานก็อย่างนี้แหละ
De 10.
ใช้ได้เลย
9,5 nem rola.
ข้อดีของเพื่อนร่วมทีมก็คือแบกนะครับข้อเสียก็คือมึงชอบกดอีโมจิ <laughs> กดทำเชี่ยอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ไอ้สัสกูนี่ไม่ปลื้มเลย ไม่รู้ว่าแม่งด่ากูหรือด่าเพื่อน ด่าคนอื่นไอ้เหี้ย บางครั้งแม่งกดในพุ่มหญ้าไอ้เหี้ย กูคาใจมาก <laughs> อื้อหือสวยงามครับ
Mess up my rhythm, I will mess up your life.
อื้อหือ โหดซะเหลือเกิน
GG doll.
อื้อหือ โหดซะเหลือเกิน แม่กูมันเก่งจริงๆว่ะ พอเปลี่ยน skin เป็นไงคุณผู้ชม เอฟเฟกต์ค่อนข้างดีกว่าเดิมนั่นเองนะครับผมชอบเอฟเฟกต์พวกนี้มากกว่านั่นเองนะ
Don't my final road. Trust.
โอเค น่าจะประมาณนี้นั่นเองนะครับเล่นกับ เพื่อนร่วมทีมนะ เพราะว่าแบตมันจะหมดแล้วนั่นเองนะครับแล้วก็เพื่อนของเราก็ออกไปแล้วนั่นเองนะทำให้ผมก็เลิกเล่นไปในวันนั้นนั่นเองนะครับเพราะว่าแบตมันจะไม่มีแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยผมก็มาเล่นอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับวันต่อไปนั่นเองนะซึ่งมันก็เปลี่ยนด่านไปแล้วนั่นเองนะ แล้วก็ผมก็สามารถขึ้น 1,000 ถ้วยเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะครับผม ถือว่า ไม่ยากอะไรนั่นเองนะครับไว้เจอกันใหม่แล้วกันนะครับ